ในวันนี้นะครับผมได้ผลิตภัณฑ์จาก GeneusDNA ครับเป็นชุดการตรวจ DNA ของเราครับ DNA สามารถบอกอะไรเราได้บ้างก็หลายอย่างนะครับเพราะว่า DNA มันเหมือนกับพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตเราเรากลายเป็นตัวเราอย่างนี้ได้ยังไงคือ DNA มันเหมือนกับเป็น source code ของโปรแกรมว่าจะสร้างเรามาแบบไหนซึ่งทาง GeneusDNA เนี่ยครับเขาก็ให้คู่มือมานะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างก็เป็นการเขียนว่าค้นพบยีนสุขภาพและพรสวรรค์นะครับจากที่ผมอ่านมาคือเขาบอกว่าบริการของเขาเขาจะทำให้เรารู้ว่าเราแบบอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องโรคต่างๆแบบไหนผิวพรรณเป็นแบบไหนมีนิสัยอะไรมีเสี่ยงต่อมะเร็งเสี่ยงต่อโรคร้ายไหมหรือแม้แต่อาหารเสริมแบบไหนที่เราควรกินเราขาดอะไรนะเขาก็เขียนว่าตรวจได้แบบนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ผมสนใจจริงๆก็จะเป็นการตรวจหาบรรพบุรุษของเราเขาบอกว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันเพราะ DNA เนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเนาะก็สามารถทำให้เรารู้ว่าบรรพบุรุษของเรามาจากประเทศไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองตรวจ DNA กันครับ เขาให้ขั้นตอนการตรวจมาด้วยนะครับว่าตรวจยังไงอยู่ในกล่องถ้าใครกลัวว่าตรวจไม่ถูกวิธีก็สามารถอ่านในนี้ได้ครับ เขาเขียนตรงนี้ด้วยนะครับว่างดน้ำและอาหารก่อน30นาทีก่อนจะตรวจด้วยครับระวังไว้ด้วยก่อนจะตรวจเราอย่าลืมงดน้ำและอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวผลตรวจอาจจะผิดพลาดได้แล้วเขาอาจจะกลัวเราตรวจพลาดจริงๆเพราะว่าด้านหลังซองก็มีเขียนวิธีการตรวจอีกทีหนึ่งเหมือนกันเป็นรูปภาพด้วยก็ถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าใครไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็ดูรูปก็ได้แค่ดูรูปก็เข้าใจแล้วว่าตรวจยังไงนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีหลอดแบบนี้ที่คล้ายๆกับ cotton bud นะครับคู่มือเขาบอกว่าให้ผมเอาไปถูตรงเหงือกด้านล่าง15 ครั้งด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งอีก15 ครั้งครับแล้วก็ค่อยเก็บใส่ในกล่องนี้เดี๋ยวเรามาทำกันครับ แล้วตอนนี้ผมก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งกลับไปที่บริษัท GeneusDNA แล้วเขาก็จะส่งต่อไปที่ทางอเมริกานะครับเป็นการตรวจในแลบอเมริกาแล้วก็รอผลประมาณ 7-14 วันครับคือตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือช่วงก่อนปีใหม่เดี๋ยวเขาจะมีช่วงหยุดยาวนิดหน่อยอาจจะรอนานนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าเราต้องสมัครแอปพลิเคชันของเขาด้วยเพราะว่าเขาจะส่งข้อมูลบอกเราทางแอปนะครับ
DNA คืออะไร ถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆสั้นๆ มันก็เหมือนกับเป็นข้อมูลที่เป็นพิมพ์เขียวที่บอกว่าจะสร้างร่างกายเราขึ้นมาได้อย่างไรครับ คล้ายๆกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่คอมพิวเตอร์ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบมาจากสารชีวโมเลกุลนะครับ และเราก็เรียกข้อมูลที่สร้างให้เราเป็นเรานี้ว่ารหัสพันธุกรรมครับ DNA ย่อมาจากคำว่า Deoxyribonucleic Acid หรือกรดนิวคลีอิกที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลพันธุกรรมของเราไว้ โดยอะตอมของพวกมันจะต่อกันเป็นรูปเกลียวตามรูปภาพนี้เลยครับ แล้วมันอยู่ที่ไหนในร่างกายเรา ถ้าเราลองซูมร่างกายของเราเข้าไปจนถึงระดับเซลล์ ในเซลล์จะมีนิวเคลียส และในนิวเคลียสก็จะมีอะไรบางอย่างที่หน้าตาคล้ายปาท่องโก๋ที่เราเรียกว่าโครโมโซม แล้วโครโมโซมนี้ก็จะมี DNA ขดเป็นเกลียวอยู่ข้างใน และนั่นแหละครับคือตำแหน่งที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของพวกเราไว้ แต่จริงๆแล้วเรื่องตำแหน่ง DNA นะครับมันจะซับซ้อนกว่านี้อีกสักหน่อย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขออธิบายง่ายๆแบบประมาณนี้ก็แล้วกันว่ามันอยู่ประมาณไหนของร่างกายเรานะครับ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ ที่อะตอมเล็กๆของธาตุธรรมดาๆอย่างคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน และฟอสฟอรัสเนี่ยสามารถมารวมกันกลายเป็นอะไรที่ซับซ้อน อย่างเช่น ข้อมูลรหัสพันธุกรรมของพวกเราครับ อะตอมพวกนี้รวมกันกลายเป็น DNA และ DNA ก็คือพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก คำถามก็คือพวกมันทำได้ยังไง ก่อนอื่นเราไปรู้จักคำว่ากรดอะมิโนกันก่อนนะครับ กรดอะมิโนเป็นสารประกอบทางชีวโมเลกุลอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะรวมกันเป็นโปรตีนครับ กรดอะมิโนในร่างกายมนุษย์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 20 ชนิดครับ โดยมี 9 ชนิดที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ เราจะต้องกินเพิ่มเข้ามาครับ กับกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นอีก 11 ชนิด ที่เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ครับ ถ้าเราเปรียบร่างกายเราเหมือนบ้านหลังหนึ่ง กรดอะมิโนก็จะเหมือนกับอิฐนะครับ มันเป็นชิ้นส่วนแรกๆ เป็นจิ๊กซอว์แรกๆ ที่จะประกอบร่างเป็นร่างกายของเราครับ ภาษาอังกฤษก็มักจะเรียกเจ้ากรดอะมิโนนี้ว่า the building block of life หรือว่าก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นแรกๆ ที่จะประกอบเป็นสิ่งมีชีวิตเลยครับ ถึงแม้กรดอะมิโนจะมีเพียงแค่ 20 ชนิด แต่ว่ากรดอะมิโนเหล่านี้สามารถประกอบเป็นโปรตีนได้นับแสนชนิดเลยครับ และโปรตีนก็สามารถประกอบเป็นเซลล์ได้ เซลล์ก็ประกอบเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อประกอบเป็นอวัยวะ แล้วอวัยวะประกอบกันก็กลายเป็นร่างกายเรานั่นเองครับ คำถามก็คือ แล้วกรดอะมิโนรู้ได้ยังไงว่ามันจะต้องประกอบร่างตัวเองกลายเป็นโปรตีนแบบไหน เพื่อโปรตีนนั้นจะประกอบร่างตามกระบวนการกลายเป็นร่างกายเราต่อไป ตรงนี้แหละครับที่ DNA จะมามีบทบาท แล้วบทบาทของ DNA ก็คือจะเป็นคลังข้อมูล เป็นพิมพ์เขียวที่คอยบอกว่ากรดอะมิโนจะต้องประกอบตัวเองเป็นแบบไหนให้กลายเป็นโปรตีนรูปแบบใด และโปรตีนนั้นก็จะสร้างร่างกายของเราขึ้นมาอีกทีครับ ภายใน DNA จะมีโมเลกุลชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไนโตรจีนัสเบส โดยมันจะอยู่เรียงกันตามความยาวของสายเกลียวนะครับ ผมขอเรียกมันว่าเบสก็แล้วกันนะครับ มันฟังสั้นๆดี แล้วเบสพวกนี้ก็จะมีอยู่ 4 ชนิด ได้แก่ อะดีนีน กวานีน ไซโตซีน และไทมีนครับ โดยเราก็จะมักเรียกมันด้วยตัวอักษรย่อที่นำหน้ามันนะครับ อย่าง AGCT แบบนี้ครับ แล้วการเรียงตัวอักษรของเบสที่แตกต่างกันนี่เอง ก็เหมือนกับการเรียงตัวอักษรที่แตกต่างกันเหมือนกับการเขียนหนังสือครับ ภาษาอังกฤษมีตัวอักษร 26 ตัว แต่ภาษาพันธุกรรมมีตัวอักษรทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองครับ เบสทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะจับตัวอยู่กันเป็นคู่ๆใน DNA โดยเราเรียกว่า base pair และร่างกายของเราก็มีมากกว่า 3,000 ล้าน base pair เลยทีเดียวครับ ตัว DNA ปกติแล้วจะอยู่ในนิวเคลียสนะครับ แต่การที่มันสามารถสั่งคำสั่งหรือส่งคำสั่งข้อมูลไปหากรดอะมิโนที่อยู่นอกนิวเคลียสได้ มันจะต้อง Copy ตัวเองออกมาครับ โดย DNA จะ Copy คำสั่งบางส่วนของตัวเองออกมานะครับ โดยสิ่งที่ Copy ออกมานั้นมันจะไม่ใช่เกลียวคู่ แต่จะเป็นเกลียวด้านเดียวครับ ที่เราเรียกว่า RNA ครับ จากนั้น RNA ก็สามารถเดินทางออกจากนิวเคลียสเพื่อไปหากรดอะมิโนได้ครับ RNA ก็จะคล้ายกับ DNA นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าสั้นกว่า แล้วก็มีเกลียวด้านเดียว แล้วก็เปลี่ยนไทมีนเป็นยูราซิลนะครับ RNA จะเดินทางออกจากนิวเคลียสไปหาออร์แกเนลตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไรโบโซม ไรโบโซมจะอ่านข้อมูลตัวอักษรต่างๆจาก RNA ทีละ 3 ตัวนะครับ อย่างเช่น AAT จะถูกอ่านพร้อมกัน โดยเราเรียกตัวอักษร 3 ตัวนี้ว่าโคดอนครับ จากนั้นไรโบโซมก็จะดูดกรดอะมิโนภายในเซลล์มาสร้างเป็นโปรตีนตามคำสั่งที่ได้รับจาก RNA แล้วโปรตีนที่ถูกสร้างขึ้นนี้ก็จะเอาไปใช้ในร่างกายหรือสร้างร่างกายต่อไป แล้วยีนคืออะไร ยีนก็คือชุดคำสั่งพวก AGCT ที่เรียงรายยาว แล้วมันจะมีคำสั่งเฉพาะบางอย่าง อย่างเช่น ยีนตาสีฟ้า หรือว่ายีนขี้โมโหเป็นต้น แต่จริงๆแล้วคำว่ายีนตาสีฟ้า หรือว่ายีนขี้โมโหเนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดที่ฟังดูตรงไปตรงมาเกินไป เพราะว่าร่างกายจริงๆเราไม่ได้ทำงานแบบตรงไปตรงมาขนาดนั้น มันไม่ได้มียีนเดียวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับทำให้เกิดตาสีฟ้า มันอาจจะเป็นยีนหลายตัวทำงานประสานกัน แล้วมันก็ไม่ได้มียีนยีนเดียวที่ทำให้คนคนนี้กลายเป็นคนขี้โมโห แต่เป็นยีนหลายตัวทำหน้าที่ประสานกัน เพื่อให้คนนี้กลายเป็นคนขี้โมโหครับ ยีนก็มีความยาวได้หลากหลายแบบนะครับ ทั้งยีนที่สั้นและยีนที่ยาว ยีนที่สั้นอาจจะมีตัวอักษรแค่ไม่กี่ร้อยตัว ส่วนยีนที่ยาวสามารถมีตัวอักษรได้ถึงล้านตัวเลยทีเดียว แล้วความสั้นความยาวของยีนนี้ก็จะสร้างโปรตีนที่ไม่เหมือนกัน ยีนที่สั้นๆ ก็จะสร้างโปรตีนที่ตัวเล็กหน่อย ยีนที่ยาวๆก็จะสร้างโปรตีนที่ตัวใหญ่และซับซ้อนกว่าหน่อยครับ แล้วยีนสามารถบอกนิสัยบอกพรสวรรค์ได้ไหม จริงๆ แล้วความรู้เกี่ยวกับยีนเนี่ยเรายังไม่รู้ 100% เต็มนะครับ ยังมีอะไรที่ต้องศึกษาอีกมาก แต่เราก็มีแนวโน้มเชิงสถิตินะครับว่ายีนประมาณนี้ให้ฮอร์โมนแบบนี้ก็มักจะทำให้มีคนเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีการศึกษาและงานวิจัยมากมายนะครับที่พยายามศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ยีนตัวนี้จะทำให้คนเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงหรือเปล่า เท่าที่ผมอ่านมาตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรฟันธง 100% ขนาดนั้น แต่แค่มีแบบคนที่มียีนตัวนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้ในกลุ่มที่วิจัยศึกษานี้ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นอะไรแบบนี้ครับ แต่มันก็ไม่ใช่การฟันธง 100% ว่าถ้ามียีนแบบนี้แล้วจะมีพรสวรรค์แบบนี้ 100% ครับ มันจะเป็นแนวโน้มเชิงสถิติมากกว่า อย่างเช่นคนที่มีความเก่งด้านคณิตศาสตร์จะมีแนวโน้มที่มียีน FAN43A ที่มีลักษณะคล้ายกัน ซึ่งคนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ก็จะมีลักษณะยีนเป็นอีกแบบ แต่มันก็ยังไม่มียีนเก่งคณิตศาสตร์โดยเฉพาะนะครับ แต่เป็นกลุ่มยีนที่ทำงานร่วมกัน ที่อาจจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับความสามารถในการคิดเลขครับ เช่นตามงานวิจัยนี้ครับ ที่เขาค้นพบความสัมพันธ์เชิงสถิติว่ายีน FAM43A เนี่ยอาจจะมีบทบาทในการกำหนดความสามารถทางคณิตศาสตร์ของกลุ่มบุคคลที่ถูกศึกษาในงานวิจัยนี้ จะเห็นว่างานวิจัยนี้ก็ยังไม่ฟันธงขนาดนั้น เขาแค่พบความสัมพันธ์ว่ายีนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความสามารถในการคิดเลขของเฉพาะกลุ่มคนที่เขาศึกษาเท่านั้น เรื่องนี้ยังต้องศึกษาอีกมากครับ แต่สำหรับผมแล้วมันก็ยังมีแนวโน้มที่เป็นหลักวิชาอยู่ เราสามารถตรวจสอบยีนเพื่อเป็นดูแนวโน้มเอาสนุกๆได้ แต่ก็อย่าไปจริงจังว่าถ้าเราตรวจสอบยีนออกมาแล้ว เราพบว่าเราเป็นคนเก่งคณิตศาสตร์ หรือเราเป็นคนเก่งกีฬาเนี่ย เราต้องแบบเฮ้ยเราต้องเป็นคนเก่งกีฬาไม่เก่งดนตรี ฉะนั้นเราไม่สนใจดนตรีเลย ผมว่า แบบนั้นอาจจะยังไม่ต้องขนาดนั้นครับ ก็เป็นดูแนวโน้มสนุกๆว่าเราจะเก่งไม่เก่งอะไร แต่ก็อย่าไปทิ้งสิ่งที่บอกว่าเราไม่เก่งอะไรขนาดนั้นครับสิ่งมีชีวิตที่ต่างกันก็จะมียีนที่ออกมาไม่เหมือนกัน เราถึงมีร่างกายที่ไม่เหมือนกัน ผมกับชิมแปนซีกับสุนัขหมาแมว เรามียีนแตกต่างกัน เราเลยสร้างร่างกายออกมาไม่เหมือนกัน รวมถึงผมกับมนุษย์อีกหลายคนในโลกนี้ ก็มียีนที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ เราถึงมีหน้าตามีนิสัยที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกก็ใช้ระบบการเก็บรหัสทางพันธุกรรมแบบ AGCT อยู่ใน DNA นี้เหมือนกันหมดเลยครับ ขนาดไวรัสก็ยังเก็บรหัสพันธุกรรมแบบนี้เหมือนกันครับ ถ้าให้เปรียบเปยว่ายีนหรือ DNA คืออะไร ผมมักจะเปรียบเปยง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าการสร้างร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับการสร้างหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับ DNA ก็เหมือนเป็นห้องสมุดที่เต็มไปด้วยข้อมูลในการสร้างหุ่นยนต์ตัวนั้น เบสหรือ AGCT เนี่ยก็เหมือนกับตัวอักษร แล้วเบส3ตัวต่อกัน หรือที่เราเรียกว่าโคดอนเนี่ยผมก็เปรียบเสมือนเป็นคำคำหนึ่งครับ ส่วนยีนก็หมายถึงเนื้อหาหนึ่งบทที่จะบอกว่าจะสร้างร่างกายแบบไหน อย่างเช่น บทนี้บอกว่าจะสร้างนิ้วของหุ่นยนต์แบบไหนครับ ส่วนโครโมโซมก็เหมือนหนังสือหนึ่งเล่มครับ ที่รวบรวมเนื้อหาหลายๆบทเข้าด้วยกันเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม และเราก็มีโครโมโซมทั้งหมด 23 คู่ หรือก็มีหนังสือทั้งหมด 46 เล่ม โดยหนังสือแต่ละเล่มจะจับเป็นคู่ๆที่มีเนื้อหาเหมือนกันทั้งหมด 23 คู่นั่นแหละครับ แต่ปัญหาก็คือห้องสมุดนี้ไม่อนุญาตให้เราเอาหนังสือออกจากห้องสมุดครับ การจะเอาข้อมูลออกไปเพื่อไปประกอบในโรงเวิร์กช็อปของเราเพื่อสร้างหุ่นยนต์เนี่ย เมื่อเราเอาหนังสือออกไปไม่ได้ แต่ห้องสมุดนี้ยังอนุญาตให้เราสามารถถ่ายเอกสารก๊อปปี้เนื้อหาบางอย่างออกไปได้ครับ วิธีที่จะเอาข้อมูลออกจากห้องสมุดนี้ก็คือเอาหนังสือไปถ่ายเอกสารออกมาครับ และแผ่นถ่ายเอกสารที่เราจะออกไปใช้เนี่ยก็เปรียบเสมือน RNA นั่นเองครับ แล้วจริงๆ RNA ตัวนี้จะมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะครับ ก็คือ mRNA หรือว่า Messenger RNA ครับ ก็ตรงตามชื่อมันเลย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับการส่งสารส่งข้อมูลเพื่อเอาออกไปข้างนอกนิวเคลียสนั่นเองครับ แล้วเราก็เอาเอกสารที่ Copy เนื้อหาเนี่ยหรือว่า RNA เนี่ยไปลงเวิร์กช็อปเพื่อที่จะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา โดยโรงเวิร์กช็อปนี้ก็เหมือนกับไลโบโซมครับที่มีหน้าที่อ่านเนื้อหาจาก RNA แล้วก็สร้างร่างกายหุ่นยนต์ขึ้นมาครับ สำหรับคนทั่วไปที่จะมองว่า DNA ทำงานอย่างไร ในการสร้างร่างกายเราเปรียบเปรยแบบนี้ผมว่าก็เข้าใจง่ายดีครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าร่างกายของจริงมันซับซ้อนกว่านี้เยอะ การที่อธิบายแบบนี้นี้เอาเป็นเพียงแค่เข้าใจง่ายๆ เข้าใจเล่นๆสนุกๆ เฉพาะในคลิปนี้แล้วกันครับ DNA ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องยากซับซ้อนและมหัศจรรย์มาก แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์นะครับ มนุษย์เราสามารถเรียนรู้การทำงานกลไกของ DNA ได้ และสามารถดัดแปลงมันได้ด้วย อย่างเช่น วิศวพันธุกรรม หรือว่า Genetic Engineering ครับ เราสามารถดัดแปลง DNA ของสตรอเบอรี่ให้สตรอเบอรี่มีลูกที่ใหญ่ขึ้น มีสารอาหารมากขึ้น เน่าเสียช้าลงก็ได้ หรือเราสามารถดัดแปลงพันธุกรรมของข้าวให้สามารถมีสารอาหารมากขึ้น ทนทาน ทนฟ้าทนฝนมากขึ้นก็ได้ครับ หรือที่ผมคิดว่าเจ๋งที่สุดอันนึงก็คือ เราสามารถเอายีนของแบคทีเรียชนิดหนึ่งเนี่ยไปใส่ในยีนของข้าวโพดทำให้ข้าวโพดนั้นสามารถปล่อยสารพิษอะไรบางอย่างออกมาได้ แล้วสารพิษนี้ก็จะป้องกันศัตรูพืชไม่ให้ข้าวโพดโดนศัตรูพืชกัดกินครับ แต่ว่าสารพิษนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แล้วก็สามารถปลูกข้าวโพดได้ โดยไม่ต้องระวังศัตรูพืชเลยครับ มันเหมือนกลายเป็นข้าวโพด X-Men ที่มีความสามารถพิเศษในการป้องกันตัวเองจากศัตรูพืชครับ ผมว่าการดัดแปลงพันธุกรรมนี้เจ๋งมากๆเลยครับ DNA ก็เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวเป็นคู่มือที่สร้างตัวเราขึ้นมา ถ้าเราสามารถเข้าใจ DNA อ่าน DNA ได้ เราก็จะรู้ว่าเราคือใคร เราถูกสร้างมาแบบไหน แล้วตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลผลตรวจ DNA จากบริษัท GeneusDNA ได้ส่งเข้ามาในแอปผมแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดดูดีกว่าว่าเขาตรวจ DNA แล้วเขาบอกว่าผมเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลผล DNA ของผมแล้วนะครับ โดยทาง GeneusDNA เนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลมายังแอปนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ไปโหลดแอป install ไว้ แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้เราเปิดดูได้ในแอปเลยครับ มันก็จะมีตัวเลือกหลากหลายมาก ก็ดูได้ทั้ง Nutrition นะครับ พวกสารอาหารต่างๆ พวกฟิตเนส การออกกำลังกาย หรือว่าการลดน้ำหนัก พวก Talent หรือว่าจุดขายของ GeneusDNA นี่ก็คือการตรวจดูพรสวรรค์ครับ แล้วก็ดูเรื่องพวกความเสี่ยงกับโรคต่างๆ ก็มีอะไรให้เลือกดูเยอะแยะไปหมดครับ หรือแม้แต่ดูว่า DNA ของเราเนี่ยมาจากชนชาติไหนก็คือมีบรรพบุรุษเป็นคนที่ไหนครับผม แล้วก็ยังมีเนื้อหาอีกมากมาย เช่นเป็นเกี่ยวกับว่าการตอบสนองต่อยาเป็นอย่างไร แล้วก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับว่าเราแพ้ยาตัวไหนที่เป็นข้อมูลให้แพทย์ดูได้ด้วยครับ ผมลองมาดูตัวอย่างที่มันง่ายๆหน่อย อย่างเช่นเรื่องวิตามินกับแร่ธาตุครับ กดเข้าไปดู เราก็จะเห็นว่ามันสรุปข้างหน้าว่าผมเนี่ยควรจะกินวิตามินอะไรเพิ่มไอ้ส่วนที่กินเพิ่มนี้ก็เพราะว่าร่างกายผมอาจจะดูดซับได้ไม่ดีเลยต้องกินมากกว่าคนปกติหน่อย หรือเราสามารถเข้าไปดูในข้อมูลที่มันแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น เขาก็จะบอกว่า เขาตรวจ DNA อะไร เขาตรวจยีนไหนของเรา และยีนนี้เนี่ย มันบอกอะไร และทำไมเราถึงควรกินวิตามินนี้เพิ่มอะไรประเภทนี้ครับ แล้วเขาก็มีงานวิจัยแนบท้ายด้วยครับว่าเขาอ้างอิงการตรวจสอบยีนตัวนี้มาจากไหนอะไรแบบนี้ครับ โอเค ถัดมาเราไปดูตัวอื่นกัน เช่นเรื่อง ฟิตเนสนะ เราไปเข้าดูฟิตเนส เขาจะเห็นว่าผมมีประสิทธิภาพการออกกำลังกายเป็นแบบไหน อย่างเช่นเขาบอกว่าผมเพิ่ม VO2 max ได้ดี ถามว่าตรงไหมก็ น่าจะตรง เพราะว่าผมชอบเล่นกีฬาประเภท endurance ก็ถ้าใครเห็นนาฬิกาผมบ่อยๆ ก็คงจะเดาได้ว่านี่คือนาฬิกาฟีนิกซ์เนาะสำหรับคนเล่นไตรกีฬา ถามว่าผม VO2 max ก็คือเหมือนประสิทธิภาพในการเอาออกซิเจนมาใช้งานเนี่ยเพื่อออกกำลังกายแบบทนทาน การวิ่ง การว่ายน้ำ การปั่นจักรยานเนี่ยเขาบอกว่าผมพัฒนาได้เร็ว ตรงไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เทียบกับคนอื่นเท่าไหร่ แต่ก็มีเจอบ่อยๆที่เพื่อนๆผมที่ซ้อมวิ่งด้วยกัน เขาก็จะบอกว่าผม จากพัฒนาได้เร็วจากที่แบบหยุดไม่ได้ซ้อมเป็นเดือนๆหลายเดือนเนี่ยกลับมาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ พัฒนาความฟิตให้กลับมาใกล้เคียงเดิมก็เคยมีคนคอมเมนต์ว่าผมไวกลับมาไวนะครับแล้วเราสามารถเปิดเข้าไปดูได้อีกนะครับว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเราถึงถนัดกีฬาแบบนี้ เขาบอกว่าเขาตรวจในยีนที่ชื่อว่า ACE ในโครโมโซมที่ 17 ได้ข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปสามารถอ่านได้ ผมขอข้ามไปอีกหน่อยนึงเลย เอาตัวที่ เขาถือว่าเด่นคือ GeneusDNA ก็เขาโฆษณาเรื่องนี้เยอะก็คือยีนพรสวรรค์ครับ ของผมก็ได้ออกมาว่าผมเก่งเรื่องกีฬา endurance พวกกีฬาความทนทาน เก่งเรื่องการอ่านและการพูด ส่วนก็เรื่องความจำก็ค่อนข้างธรรมดา คณิตศาสตร์ก็ธรรมดา แต่ก็ไปโดดเด่นในเรื่องความเฉลียวฉลาด และก็ทักษะการทำงานหลายอย่าง ถัดมาก็เป็นเรื่องสมาธิที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก อันนี้สารภาพเลยว่าโดน ผมสมาธิสั้นพอสมควร ถามว่าตรงไหมความรู้สึกหลายๆอย่างของผมก็ ตรงอยู่หลายอย่าง แล้วก็รู้สึกขัดแย้งอยู่หลายอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไปในทางที่เห็นด้วยมากกว่า เช่นทักษะการทำงานหลายอย่างหรือ multitasking เนี่ย ผมก็ค่อนข้างถนัด เพราะวันๆหนึ่งผมก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย การอ่านการพูดนี้ เรื่องการพูดนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมพูดเก่งแค่ไหนนะ ให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินแล้วกัน แต่เรื่องการอ่านนี้ใช่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆเลย ผมเป็นหนอนหนังสือตัวยงเลย เรื่องดนตรีจริงๆผมชอบเล่นดนตรีนะ แต่ไม่เก่งเท่าไหร่ ผมเล่นหมดอะเปียโน อิเล็กโทน เครื่องเป่าก็เล่น ทูบา เคยหัดทรัมเป็ตอยู่บ้าง ตอนเด็กๆก็เคยไปเรียนร้องเพลง แต่ก็บอกได้เลยว่าการร้องเพลงผมก็แย่พอสมควร แต่เคยเป็นนักร้องประสานเสียงด้วยนะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยอยู่ในวงนักร้องประสานเสียงของโรงเรียนด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลมากกว่านี้มันก็ไม่ใช่มีแค่กราฟครับ เราสามารถกดเข้าไปดู ข้อมูลเชิงลึกข้างในได้ อย่างเช่นผมจะกดเข้าไปครับว่าความสามารถด้านการพูดและการอ่านเป็นยังไง เขาก็จะบอกว่าเขาทดสอบมาจากยีนอะไรบ้าง ก็มีหลายตัวเลย เช่นยีนที่ชื่อว่า ABCC13 ยีนที่ชื่อว่า BC037918 อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็ตรวจสอบยีนพวกนี้แล้วก็สรุปว่าผมเป็นคนที่ถนัดในเรื่อง การอ่านและการพูดเนาะ แล้วก็มีงานวิจัยที่เป็น reference อยู่เต็มไปหมด ไอ้พวกนี้ถ้าใครอยากรู้เชิงลึกอะไรก็กดเข้าไปอ่านงานวิจัยนี้ได้ หรือเอาชื่อพวกนี้ไป search ได้เลยว่าเขาพูดว่าอย่างไร นะครับ เรื่องพรสวรรค์เนี่ยหลายคนก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ หรืออาจารย์ชีวะหลายท่านก็ชอบบอกว่า เรื่องพรสวรรค์นี้ก็ตรวจพรสวรรค์จาก DNA มันก็ยัง เขาเรียกว่ายังไงเดียมันก็ยังไม่ใช่วิทยาศาสตร์แบบ 100% ขนาดนั้น มันยังมีพวกข้อโต้แย้งได้อยู่ สำหรับผมเท่าที่ผมศึกษาหาข้อมูลมา แน่นอนว่าเรายังไม่รู้เกี่ยวกับยีน 100% เลย แต่มันก็ยังไม่ใช่อะไรที่มั่วขนาดนั้น มันก็ยังมีงานวิจัยที่รองรับอยู่บ้าง ที่อย่างน้อยก็บอกได้ว่าเขาศึกษามาแนวโน้มของคนที่มียีนแบบนี้ ก็จะมีความสามารถแบบนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้ 100% แบบนั้น แล้วก็การศึกษาในกลุ่มเล็กๆเท่านั้นอะไรประเภทนี้ ใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปแกะงานวิจัยพวกนี้ได้นะครับ รู้สึกมีเป็นร้อยงานวิจัยเลยเกี่ยวกับยีนด้านพรสวรรค์ด้านต่างๆ เท่าที่รูดๆดูน่าจะถึง100อยู่นะครับ ก็มีชื่องานวิจัยในนี้น่าจะครบทุกด้านเลยแหละ เท่าที่เปิดดูแล้วเขาก็บอกมีอ้างอิงหมดเนาะ ก็ลองเข้าไปดูกันครับ ถัดไปที่น่าสนใจก็อย่างเช่น Personality Trait Report รายงานเกี่ยวกับ character ของเรานะครับ ก็เขาบอกว่าพฤติกรรมการติดบางอย่างได้ง่ายไหม ผมก็ไม่มีแนวโน้มที่จะเสพติดหรือติดอะไรได้ง่าย เขาเรียกว่า addictive behavior เนาะ ซึ่งหมายความว่าไงเราก็เปิดเข้าไปดู ก็ มันเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการติดอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ติดบุหรี่ ติดการกินอาหารที่มากเกินไปอะไรประเภทนี้ครับ มันคือพฤติกรรมเกี่ยวกับการเสพติดระบบที่ให้รางวัลสมองนะครับ ก็คือเวลาเราทำอะไรบางอย่างแล้วมันก็กระตุ้นให้เราหลั่งสารบางอย่างให้เรามีความสุขเหมือนเป็น รางวัลที่สมองมอบให้เราครับ อย่างเช่นได้การได้กินอาหารหรือว่าการได้สารนิโคตินจากบุหรี่ มันจะกระตุ้นสารที่เรียกว่าโดปามีนเนี่ยทำให้เรามีความสุขที่ได้ทำสิ่งนั้น ก็ทำให้เราเสพติดสิ่งนั้นไป คนที่อาจจะติดการเล่นเกมก็เพราะว่าเสพติดโดปามีนอย่างเงี้ยก็ทำให้ติดการเล่นเกม แล้วเขาก็ตรวจ DNA ของผมนะครับ อย่างเช่น DNA ที่ชื่อว่า DRD2 เนี่ยเขาก็รายงานว่าผมไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะเสพติดอะไรพวกนี้ง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าได้โดปามีนแล้วก็อาจจะมีความสุขนะ แต่ก็ไม่ได้เสพติดมัน สามารถหักห้ามใจในเรื่องต่างๆได้ง่ายครับ โอเค ยังมีอะไรอีกเยอะอีกอันนึงดีกว่า คืออันสุดท้ายละ อีกอันนึงก็คือเรื่องบรรพบุรุษนะครับ เขาบอกว่าผมมีความเป็นเอเชียตะวันออกนะครับ 100% เลย ไม่มีจากเชื้อชาติอื่นเลย โดยแบ่งเป็นพวก Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประมาณ 75% แล้วก็เป็นจีนอีกประมาณ 25% ครับ คือไม่มีบรรพบุรุษจากด้านอื่นเลย เป็นคนเอเชียตะวันออกรัวๆ ก็สนุกสนุกดีดูว่าเราเป็นใครมาจากไหน เนาะแล้วตรงนี้ผมต้องขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบรรพบุรุษของเจ้านี้หรือว่า GeneusDNA เนี่ยจะเป็นเขาบอกว่าเป็นการตรวจสอบบรรพบุรุษเวอร์ชัน 3.3 เนาะ ก็ความละเอียดยังไม่ค่อยเยอะ อย่างเช่นบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย Southeast Asia ก็จะรวมไปเลย ไม่ได้มีแยกว่าเป็นประเทศไหนนะครับ บอกว่าเป็น Southeast Asia อย่างเดียวไปเลย ถ้าเป็นเจ้าอื่น เช่น น้องชายผมหรือว่าเพื่อนผมเคยไปตรวจของเจ้าอื่นที่อเมริกา ก็จะเป็นบริษัทที่สำหรับตรวจหาบรรพบุรุษและญาติโดยเฉพาะ เขาก็จะไม่ได้ดูเรื่องอื่นเท่าไหร่ จะเน้นเรื่องนี้ เขาก็จะแยกประเทศชัดเจนนะครับ แล้วก็ มี ระบุด้วยว่าเป็นบรรพบุรุษรุ่นไหนนะครับ อย่างเช่น เจอโปรตุเกสใน DNA เราเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณคาดคะเนว่า ขึ้นจากเราไป 4-5 รุ่นเนี่ยเป็นคนโปรตุเกสนะอาจจะเป็น พ่อของทวดอะไรเป็นคนโปรตุเกสเป็นต้น หรืออาจจะมี ทวดเป็นคนไต้หวันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการประมาณรุ่นด้วย แต่อันนี้ไม่มี อันนี้เราต้องมาพิจารณาเอง อันนี้จะเป็นเพียงแค่ว่า เรามี DNA pattern ของ ประเทศไหน นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนด้วยว่าเขาวิเคราะห์ยังไงเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้ ถามว่าละเอียดไหม ถ้าพูดถึงเรื่องบรรพบุรุษอย่างเดียวเลย ผมเคยเจอเจ้าที่ละเอียดกว่านี้ แต่ว่าเจ้านี้ไม่ได้เน้นเรื่องบรรพบุรุษขนาดนั้นนะครับ ไปเน้นเรื่อง พรสวรรค์เน้นเรื่องการดูโลกดูอะไรมากกว่าเนาะอันนี้ก็คอมเมนต์ไว้นิดนึง ครับโอเค และนี่เป็นทั้งหมดที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันจริง ๆ ก็จะมีมากกว่านี้เยอะแยะเลยครับว่าเขาตรวจอะไรบ้างเนาะพูดให้ฟังทั้งหมดคงเป็นชั่วโมงเลย แล้วเขาก็มีรายละเอียดด้วยว่าทำไมถึงได้แบบนี้กดเข้าไปดูได้ว่าเขาตรวจยีนอะไรยีนไหน แล้วก็ มีงานวิจัยอะไรที่รองรับเกี่ยวกับเรื่องที่เขาตรวจด้วย เข้าไปดูได้หมดเลย เยอะแยะมากมายครับ ลองตรวจดูแล้วกัน ถ้าใครได้ลองตรวจหรือได้อะไรแล้ว ได้ผลเป็นยังไงก็ลองมาพูดคุยในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ลองฝากไว้ด้วยกับบริษัท GeneusDNA นะครับที่ตรวจ DNA ของเราแล้วมาดูว่าเราเป็นยังไง DNA ได้บอกอะไรเราบ้าง ก็มีอยู่ทั้ง 2 แบบแบบ standard และแบบพรีเมียม ราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ผมเชียร์ว่ามันก็เพิ่มไม่กี่พันก็เอาแบบพรีเมียมไปเลยก็ได้ อย่างเช่นของผมก็ลองแบบพรีเมียมมานะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับคลิปของ DNA วันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม ช่างสงสัยกันเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ